จ้าแล้วตอนนี้นะคะ เราถึงทุ่งไฮเดรนเยียแล้วจ้านู่นนะคะ ข้างหลังไกลๆนู่นเลย ทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ เดี๋ยวรอนายกต้อมกับนู่นหลานเพลินนะคะกำลังเดินขึ้นมา หลานเพลินกำลังเดินขึ้นมา เดี๋ยวเราจะพาไปชมทุ่งไฮเดรนเยียกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป ไปกันเลยจ้า สำหรับเส้นทางนะคะ พอเรา อ่าตามเส้นทางเขาค้อมานะคะ นี่เฮ้ย มันจะมีนะคะ เนินแล้วก็เราก็ขึ้นตาม เนินรถขึ้นไปเลยค่ะ สำหรับทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ ก็จะอยู่ทางนี้นะคะ อยู่ทางซ้ายมือนี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปกันแล้วนะคะ นี่ ทางขึ้นนะคะ นั่นจ้า ถึงแล้วจ้า นี่นะคะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ ยังไม่มีดอกนะคะ นู่น นี่ ดอกจะอยู่ทางนี้จ้า สวยมากค่ะ นี่นะคะ ไป เดี๋ยวตามเราไปกันต่อเลยค่ะ ท่านใดที่จะมาทุ่งไฮเดรนเยียที่เขาค้อนี้นายกต้อมแนะนำนะจ๊ะ <laughs> แนะนำ ให้ท่านใส่รองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าที่สำหรับเดินทะมัดทะแมงกันหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าทางค่อนข้างจะ อ่าปีนป่ายเล็กน้อยนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวตามเรา เดินกันต่อไปเลยจ้า อ่า ไปค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ นี่ นี่ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ นี่ คนเยอะมากเลยนะคะ ชูนู่น ชู นี่นะคะ ทุ่งไฮเดรนเยียเขาค้อค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ น้องจ๋อมยังอยู่ข้างล่างอยู่นะคะ มันขึ้นมาไม่ได้ค่ะอ้าวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า นางแบบนะคะนางแบบประจำตัวเอานางแบบมา ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายตอนต่อไปค่ะ
ถ่ายให้เราบ้างสิ
นะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวน้องจ๋อมน้องจ๋อมเดินขึ้นไปก่อนเดี๋ยวจะหามุมให้นะคะ
ตายแล้วเหรอ จะออกแดงๆจะมี
พี่พร พี่พร
หนูคิดว่าใจย่าจะกลับแล้วสวัสดี นายกเพลินคะ
นายกเพลินนายกเพลิน
นายกเพลินคะอ้าว ถึงถึงแล้วบอกคุณผู้ชมนะคะถึง
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่สูงบนเขายอดเขาค่ะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะคะว้าย
สวย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะหงายท้องนะคะ ไปเดี๋ยวตามนายกเพลินขึ้นไปต่อเลยนะคะ
บังกล้องเขา
ตอนนี้เราถึงที่ไหนคะ
ไอแลนเดียค่ะ
ไฮเดรนเยียค่ะเอาบอกท่านผู้ชมสิคะ
ไฮแลนเดียนะคะ เราไปดูข้างบนกันต่อเลยค่ะ
จ้าสวยมากเลยนะจ้านี่
แต่มีดอกเหี่ยวๆด้วยค่ะเราไปดูข้างบนกันต่อเลยค่ะ
ดอก
ไปเลย
สำหรับบริเวณนี้นะคะบริเวณนี้จะเป็นอ่านี่
แม่เย็นจัง แม่หลอกมันเย็นจัง
ไปไหมอ่ะ
ไปกับแม่ นั่นไง
มามี
แม่อยู่นั่นไงดู
มามีดูนะ สำหรับเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ซีซีซีนะคะเป็นเสียงของโดรนรู้สึกว่า จะเป็น ช่องเจ็ดหรืออะไรเนี่ยนะคะเขามาทำข่าวนะคะเพราะว่าตอนนี้ ที่เนี่ย คนมาเที่ยวกันเยอะมากนะคะแล้วก็สำหรับมุมนี้นะเป็นนี่ พระจันทร์ อ่า สำหรับบริเวณนี้นะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นนี่ ที่ถ่ายรูปเล่นกันได้เลย
มานี่ค่ะนายกอยู่นี่ค่ะนายกอยู่นี่ค่ะ
อ่ะ ไหนคะไหนคะอ๋อ
นี่ค่ะนายกอยู่นี่ค่ะ
อ่านายกอยู่นี่อะค่ะ
นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตะข่ายนะคะ เอาไว้สำหรับถ่ายรูปนะคะนี่ค่ะ
โพสท่าสิคะ
ขอท่าหน่อยค่ะขอท่าหน่อย
เวลาถ้ามาต้องโพสท่าถ่ายไงคะ
โอ้โหสวยมาก
บ้าน ไหน
อ้าวนอนเล่นกันเลยค่ะ